เป็นหนึ่งในนักแสดงที่เริ่มเส้นทางสายอาชีพจากการเป็นพิธีกรและนายแบบ แต่ผลงานที่สร้างชื่อให้โด่งดัง กลับเป็นผลงานซีรีส์แนว boy love หรือซีรีส์วายที่นักแสดงหนุ่มหล่อขาวตี๋ นิวฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณ สร้างผลงานไว้อย่างตราตรึง ชื่อเสียงที่โด่งดังบวกกับใบหน้าที่หล่อเหลาสไตล์โอปป้าเกาหลีของนิวทำให้เขาได้รับความนิยมสูงสุดร่วมกับนักแสดงคู่เตเตตะวัน วิหกรัตน์ที่ทั้งคู่ได้เจอกันครั้งแรกในซีรีส์ Kiss the Series รักต้องจูบ ในบทของพีทและก้าวซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลาม จนมีผลงานซีรีส์ Dark Blue Kiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียวตามมา ความที่เคมีของทั้งคู่เข้ากันมาก ทั้งในจอและนอกจอ แถมยังเป็น partner ที่ดีต่อกันในชีวิตจริง จนกลุ่มแฟนคลับเข้ามา support เริ่มมีขนาดใหญ่ขึ้น จนเกิดเป็นบ้านโพก้า ซึ่งเป็นชื่อแฟนดอมของเตและนิว ซึ่งที่มาของคำว่าโพก้ามาจาก polar bear ที่นิวชอบ และวาฬออก้าที่เตชอบ จึงนำมารวมกันเป็นคำว่าโพก้า นิวฐิติภูมิ เริ่มต้นอาชีพในวงการบันเทิง ด้วยการเป็นนักแสดงและพิธีกรในรายการ Five Live Fresh ราวๆปีพ.ศ. 2557 เขายังได้ร่วมแสดงในมิวสิกวิดีโอเพลง ประโยคบอกเลิกของโรส ศรินทิพย์และยังมีผลงานการแสดงในมิวสิกวิดีโออีกหลายเพลงตามมา ส่วนงานแสดงที่นิวร่วมแสดงและสร้างชื่อให้เป็นที่รู้จักร่วมกับเตตะวันก็คือ Kiss the Series รักต้องจูบ จากนั้นได้มีการสร้างภาคต่อ ซึ่งเป็นเรื่องราวของพีทและก้าวตามมาอีกหลาย part ไม่ว่าจะเป็น Kiss Me Again จูบให้ได้ถ้านายแน่จริง และ Our Sky อยากเห็นท้องฟ้าเป็นอย่างวันนั้น ตอนพีทก้าวซึ่งออกอากาศในปีพ.ศ. 2561 และ Dark Blue Kiss จูบสุดท้ายเพื่อนายคนเดียวในปีพ.ศ. 2562 สำหรับประวัติส่วนตัวของนิวฐิติภูมินั้น เขาเกิดเมื่อวันที่ 30 มกราคม ปีพ.ศ. 2536 ที่กรุงเทพมหานคร จนเมื่ออายุได้ 3 ขวบ นิวต้องย้ายไปอยู่จังหวัดยะลากับครอบครัว โดยเขาเรียนจบมัธยมศึกษาตอนต้น ที่โรงเรียนคณะราษฎรบำรุง จังหวัดยะลา เมื่อขึ้นชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย ในระดับปริญญาตรี นิวสอบเข้าเรียนในสาขาวิศวกรรมไฟฟ้า คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นได้เข้าเรียนต่อในระดับปริญญาโท สาขาวิชาบริหารธุรกิจ คณะพาณิชยศาสตร์ และการบัญชี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ความเติบโตในสายงานแสดงของนิวฐิติภูมิ เริ่มเห็นชัดเจนขึ้น เมื่อเขาไม่ได้รับงานแสดงแค่ซีรีส์แนว boy love เท่านั้น นิวเริ่มเปิดกว้างในการรับงานแสดง โดยในปีพ.ศ. 2563 นิวมีผลงานแสดงภาพยนตร์เป็นครั้งแรกเรื่อง Classic Again จดหมายสายฝนร่มวิเศษ แสดงคู่กับมิ้นท์รันรวี ซึ่งเป็นภาพยนตร์แนวโรแมนติก ดัดแปลงภาพยนตร์มาจากภาพยนตร์เกาหลีเรื่อง The Classic คนแรกของหัวใจ คนสุดท้ายของชีวิต ในปีพ.ศ.
2564 นิวขยับ skill การแสดงสู่ character ที่เติบโตขึ้น ในซีรีส์เรื่องรักใช่ไหมที่หัวใจต้องการ ที่เขาได้แสดงคู่กับนักแสดงรุ่นพี่มากความสามารถอย่างแพนเค้กเขมนิจเป็นครั้งแรก ซึ่งเรื่องนี้การแสดงของนิวถือว่าสอบผ่าน กับผลงานล่าสุดที่เพิ่งลาจอไป ละครวานวาสนา กับบทชายพาดที่นิวกระโดดมาร่วมงานกับช่องวัน 31 เป็นครั้งแรก ถือเป็นก้าวสำคัญที่ถูกจับตา เพราะจากนักแสดงวัยรุ่นซีรีส์แนว boy love ในวันนั้น สู่นักแสดงเจ้าบทบาทในละครหลังข่าวในวันนี้ นิวฐิติภูมิ สามารถพิสูจน์ความสามารถในบทบาทที่แตกต่างกัน ทั้งสีหน้า ท่าทาง และการแสดง รวมไปถึง character ของชายพาดที่ทำให้นิวรู้จักภาพนักแสดงวัยรุ่นได้อย่างชัดเจนทำให้เขาได้รับคำชื่นชมมากมาย ซึ่งแน่นอนว่าในอนาคตทางการแสดงต่อจากนี้ จะเปิดกว้างรับนักแสดงเลือดใหม่ที่ชื่อนิวฐิติภูมิ เตชะอภัยคุณอย่างแน่นอนครับ